คนที่แสนดีของเราก็คือคนที่เราอยู่ด้วยกับเขาแล้วเรารู้สึกสบายใจเราเป็นคนที่เราคิดว่าเราจะอยู่กับเขาไปได้ตลอดทั้งชีวิตเลยรู้สึกว่าอยู่แล้วมันมีความสุขของการมีชีวิตอยู่ครับ ที่รู้จักโครงการ Love er Inspire Love จาก a c e b o o k ฮะแล้วก็จากการที่เป็นลูกบ้านของแสนสิริเนี่ยก็รู้สึกว่าแสนสิริเขาดูแลลูกบ้านได้ดีแล้วก็เขามีกิจกรรมอะไรให้กับลูกบ้านเสมอๆฮะเป็นกิจกรรมที่สร้างความอบอุ่นให้กับครอบครัวโครงการ Love er Inspire Love โครงการนี้ก็เป็นโครงการที่ทางแสนสิริเขาคิดค้นขึ้นมาร่วมกับทาง Love er East ก็คือเอา นักแต่งเพลงจาก Love Is มามาแต่งเพลงที่ได้มาจากเรื่องราวที่ลูกบ้านเฉลี่ิเขียนอัพขึ้นมาใน Facebook แล้วก็ในแ a n t ิริคอมตลอดเลยครับก็เรื่องราวที่ส่งมาครับก็เป็นเรื่องราวง่ายครับก็คือเล่าว่าเออผมกับภรรยาผมะครับเราเจอกันได้ยังไงแล้วเรารู้สึกว่าจริงๆเราก็มีความต่างกันในหลายๆเรื่องแต่ว่าเราก็โคกันได้อยู่กันได้การที่ต้องอยู่กับใครสักคนตลอดเวลาเลยเนี่ยมันเป็นเรื่องยากนะที่เราจะต้องปรับเปลี่ยนตัวเอง แต่ว่าพี่เล่เล่ก็เขียนมาว่ามีวิธีอย่างนั้นวิธีมองโลกในแง่ดีวิธีที่เราจะผ่านพ้นปัญหายังไงวิธีที่เอาสิ่งที่เหมือนกันของแต่ละคน่ะมารวมกันคนที่แสนดีของเราก็คือคนที่เราอยู่ด้วยกับเขาแล้วเรารู้สึกสบายใจครับอยู่แล้วมันมีความสุขของการมีชีวิตอยู่ครับ ้องฟ้าวันนี้เป็นฟ้าที่สดใสแดดยิงลำแสงลงมาหลอดผ่านต้นไม้ต้นใหญ่สะท้อนถนนจนเป็นภาพดอกไม้ในทุกๆุแหง่งเคยร่วมงานพี่ปอหลายงานแล้วก็งานนี้เป็นอีกงานหนึ่งครับแต่ว่าไม่เคยแต่งเพลงสดใสพี่ปอเลยตออย่วนใหญ่จาเป็นนักดาองนะครับก็ก็ลองดูก็เป็นเพลงที่แสนดีไปเลยครับ สำหรับสตมนี่ผมก็เป็นคนที่ผมเชื่อเชื่อใจในเรื่องของการเขียนเพลงมากอยู่แล้วแล้วเพลงนี้ออกมาก็รู้สึกว่าเป็นเพลงที่สดใสผมเองก็จะไม่ค่อยได้ร้องเพลงในมุมนี้เท่าไหร่นักฉันยิ้มให้คนที่เดินอยู่ข้างทางเขายิ้มตอบให้ฉันไม่เหมือนอย่างคนที่แค่เดินผ่านพี่ป๊อปนคนที่ร้องเพลงแล้วมีอย่างหนึ่งที่จับได้คือความซื่อทุกคําที่เขาเปล่งอ่ะมันจะเปล่งออกมาจากข้างในแซดดีรู้สึกว่าคนปัจจนนี้ มันจะต้องปล่อยคำนิดออกมาให้เราเธอคนที่แซนดีแซนดีชาวันนี้ต้องเต็มไปด้วยความหมายอบคุณในหัวใจข้าในยังไม่จางหา สไตล์ก็คงจะเป็นแนวของแนวผมเนี่ยแล้วนะฮะแต่สิ่งที่ที่จะใส่เรื่องความรู้สึกเข้าไปเป็นเรื่องแบบฟิลกู๊ดนะครับเป็นเรื่องของความรู้สึกดีๆเข้าไปในอารมณ์เพลงดนตรีก็กเป็นดนตรีที่สดใสอะผมรู้สึกว่าจังหวะของมันมันจะเหมือนกับคนที่เดินสกปไปเดินสกปไปมาเดินลันลาเลยรู้สึกเออคนที่ความสุขแสนดีเนี่ยมันมันมันคุยมันน่าจะมีอารมณ์ประมาณนี้ รู้สึกว่าดีจังเลยที่ได้ร้องเพลงชื่อแสนดีฮะอยากจะให้ทุกๆคนได้ได้ฟังครั้งแรกที่ได้ยินเพลงแสนดีะครับก็รู้สึกว่าเพลงนี้มันสดใสมันมีความอบอ,อุ่นของมันเองอยู่แล้วก็ทําให้ความรู้สึกรอบๆตัวเรามันดีไปหมดเลยแล้วรู้สึกว่าเข้าออกับตัวผมเป็นที่สุดเลยครับรู้สึกว่ามันมันมาจากตัวเราเองเลยล่ะ